Sexy lady โอปากังนำใต้ Sexy lady ซาลาเฮ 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 สวัสดีครับก็กลับมาพบกับ
สวัสดีครับอ่า
beerbeast Society กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอปากกังน้ำซาลืมเก็บเบียร์ครับลืมเก็บครับลืมเก็บครับลืมเก็บครับ
เอา เฮ้ยโอ ครับ
ขออนุญาตวางก่อนนะครับ
ครับผมก็
มันต้องโชว์ฝาครับเพราะไม่งั้นไม่รู้ว่าจะเป็นเบียร์อะไรครับ
อืม อ่า
ผมว่าผมเจอพี่ๆที่ผมโดนถีบแน่เลยว่ะ
โดน โดนแน่ๆบอกเฮ้ยเต้ย ครับ
โอเคครับก็วันนี้เราก็จะมา รีวิวเป็นเทปรีวิวนะฮะเนื่องในช่วง
อืม ฮะ
<laughs> ดูน่ารักขึ้นนะ
เออต้องผูกป่ะ
แล้วแต่ก็คือยังอยู่ในช่วงของ
ไม่เห็นอะถอดดีกว่าอ่ะ
น่าจะยังทันเนาะ
ใช่ครับผม
ช่วงของคือก็คือต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วที่เป็น
ใช่ อ่า
Oktoberfest
ฮะ
นะครับก็
ใช่ครับ
วันนี้เราก็มากับเบียร์ตัวนี้เลยครับไม่รอช้าโหผมอึดอัดว่ะแต่อย่างนี้น่ารักกว่าผมชอบ
อืม ครับ ครับผมซึ่งเบียร์วันนี้ก็ยังจะอยู่เขาเรียกว่าอะไรเดีย ก็ยังเรา
เอามาโชว์ก่อนดีกว่า
อ่ะโอเค
เอามาโชว์ก่อนดีกว่า
นี่ครับตัวนี้
ก็คือวันนี้ที่เราจะรีวิวกันนะครับก็คือ Erdinger Oktoberfest ครับผม
ใช่ครับผมคือเราก็ยังอยู่ในเทศกาล Oktoberfest อยู่
ใช่
อ่า
ไม่รู้อ่ะจะอยู่หรือไม่เราก็เหมาอ่ะ
ไม่รู้ <laughs>
<laughs> เราก็เหมาไว้อยู่แล้วกันเพราะมันก็ยัง
ใช่ใช่
October อยู่โอเคครับ
<laughs> ฮะ
ไม่เสียเวลาเนาะ
อืม
ก็คือจะพูดถึงเบียร์ตัวนี้แค่นิดเดียวคร่าวๆก็คือเบียร์ตัวนี้
ครับผม
จะเป็น ของ Erdinger แหละ
ใช่ครับ
ก็จะถูกผลิตมาในช่วงของเทศกาล Oktoberfest เท่านั้นนะครับ
ใช่ซึ่งก็เป็นเบียร์พิเศษสำหรับเทศกาลนี้แหละคือปกติ
ใช่
เขาก็จะไม่ได้ผลิต ทั้งปี
อือฮึ
นะก็คือเป็นเฉลิมฉลองเนี่ยแหละเป็นเบียร์ที่เฉลิมฉลองกับเทศกาล
คือ เออ คือระหว่างในหนึ่งในปีปีนึงเนี่ยเขาก็ยังขายเบียร์ในไลน์ของเขาอยู่ปกติแหล้วครับ
อืม ใช่ครับผม
แต่พอถึงเวลาที่ October โอ้ผมพูดแล้วผมจะอ้วกว่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมพูดต่อให้ก็คือ
ขอออก
ในถึงเวลาที่เฉลิมฉลองกับเทศกาล Oktoberfest เนี่ยเขาก็จะผลิตตัวนี้ออกมาด้วย
ใช่
อ่า
โอเค
ครับผม
ก็อันนั้นคือคร่าวๆ
อ่า
แล้วทีนี้เรามาดูถึงรายละเอียดในตัวเบียร์กันดีกว่าครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้จะมาในขนาดบรรจุ 500 ml ครับ
500อ่ะ
กล้องโอเค กล้องอยู่นี่
กล้องอยู่นี่ครับ
ถีบเปี้ยงเลย โอเคครับ 500 ml นะครับผม
อ่า ครับผม
แล้วก็เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์
อ่ะนี่ผมจำได้
นี่
ตัวเล็กมากเลย ตัว
จำได้เพราะกินบ่อยแล้ว แพ็คหนึ่งมีตั้ง6ขวด
ใช่
โอเคครับ
ฮะ อ่า
ไอ้ยะ
เห็นไหมนี่
5.7% ครับผม
ครับ
5.7% นะตัวเล็กมาก
อืม
ก็ยังโอเคเนาะ 5.7% คือ แล้วก็ตัวนี้เป็น
อ่า
นี่ไง
เขาเรียกว่า
Weizen นี่เขาเขียนอยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ
Weizen เป็นแล้วก็มี Hefe คือแต่เท่าที่ผมดูมานะครับก็เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้คือ ผมไม่รู้ว่าอ่านสำเนียงเยอรมันผิดหรือเปล่านะแต่เขาเขียนว่าเป็น
เยอรมันใช่
Hefe Weiss ครับผมใช่
Hefeweizen Weizen ครับซึ่ง Weizen มันก็คือ
แบบทำนองเดียวกับ
เหมือน
wheat beer แหละ
wheat เบียร์ใช่ครับคือแต่คือถ้าผมจำไม่ผิดนะคือ ถ้าเรียกว่าเป็น wheat ไปเลยเนี่ยจะเป็นของทางพวกเบลเยียม อย่างพวก Hoegaarden หรือพวกอะไรพวกที่เป็นเบลเยียมสายนั้นเขาจะเรียกว่า wheat แต่พอเป็นเยอรมันปั๊บเขาจะเรียกว่า Weizen
เขามีชื่อเรียกแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ครับ
เขาจะมี ชื่อเรียกที่แตกกันเหมือนกับ ale กับลาเกอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนพูดผิด
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวก่อนผมพูดผิดเดี๋ยวก่อน
ผมก็อ้าด้วยไง <laughs> ผมกำลังจะแบบ
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ หน้าคุณแดงแล้วเนี่ย
<laughs> เอาเถอะช่าง
เฮ้ย เหมือนหงแดงว่ะ
เฮ้ยอย่าสิอย่าสิ
<laughs>
ผมแฟนสิงห์บลูครับ
โอเคช่าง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 
เราสิงช่างมันช่างมันช่างมัน
ช่างช่างช่างก็คือสรุปว่าตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็น
อ่ะ อืม
wheat ตัวหนึ่งแหละครับ
เป็นวีดตัวหนึ่งใช่ครับเป็นวีดของเยอรมันอ่า
ใช่แต่ว่า ใช่เขาบอกว่าเป็นSouthern German Style
อืม
South ไม่ใช่ Southern German Wheat Beer Style ครับผมก็คือเหมือนกับว่า
อ่าครับ
เป็นเบียร์ สไตล์ของเยอรมัน
มันตอนใต้
ตอนใต้ครับผมก็มองผมมองอะไรไม่รู้
อ่า เราจะมองเหนือทำไม <laughs> อ่ะ
ผมมองอะไรไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยว
อย่ารอช้า
ไม่มีอะไรแล้วนะ
น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ
ตัวขวดไม่มีอะไรแล้วครับ
ฮะ
ก็เรามาชิมกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวกว่านี้แก้วครับ
นี่ครับมาพร้อมครับ ป้าบ
โอเค ผมเปิดเลยแล้วกัน หลายคนอาจอยากรู้ว่า วันนี้มีหมวกทำไม
<laughs>
ทราบไหมครับคุณก้อง
ไม่ทราบครับ
ผมก็ไม่ทราบ
เออไม่ทราบ
<laughs> ว่าจะมีหมวกทำไม
อ่า
ประเทศไทยก็ไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้น โอเค ผมขอลินก่อน ลินใกล้ๆลินใกล้ๆลินใกล้ๆ
อืม
โอ้ คุณก้องเชิญครับ อืม โอเค เท่าที่ดูสี
อย่างแรกครับใช่ครับสีคือ ขุ่น
ขุ่น
เป็นไวเส้นมันจะขุ่นๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
สำหรับผมว่ามันจะออกน้ำตาลเล็กๆอ่ะมันจะเข้มคืออย่าง ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้ทานไวเส้นเยอะแต่ถ้าเปรียบเทียบแบบง่ายๆเป็นโฮการ์เด้นแล้วกัน
อืม
ผมว่า
ง่ายง่ายสุดละ
สี สีมันจะเข้มกว่าโฮการ์เด้นตัวนี้มันจะออกมีแบบน้ำตาลน้ำตาลเข้ามาผสมเยอะกว่าแต่ว่าความขุ่นก็เป็น wheat beer ครับมันจะขุ่นๆอย่างนั้น
อืมเออใช่มันจะมีน้ำตาลเล็กๆเนาะแต่ว่าโฮการ์เด้นมันจะแบบ
เออ มันจะเหลืองๆกว่าแต่ก็ขุ่นขุ่นขุ่นแบบสไตล์ wheat หรือ Weizen แบบเยอรมันก็
เหลือง นวล ใช่ขุ่นเลย
Weizen นะครับเหมือนกัน
เออหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้ว Weizen มันคืออะไรวะ
อ่า
คือเท่าที่ผมรู้มานะครับ Weizen เนี่ย พวก wheat beer เนี่ยตระกูล wheat beer เนี่ย
ฮะ
จะเป็นเบียร์ที่ ใช้ยีสต์ในการหมัก
อืม
แล้วก็คือขั้นตอนการหาไอการกรอกการเกาะอะไรพวกเนี้ยคือเขาจะไม่กรองยีสต์ออกครับผมคือเท่าที่ผมศึกษาจากตำราส่วนตัวของผมมานะครับก็เขาจะระบุไว้ประมาณนี้ครับก็ Weizen ก็น่าจะประมาณนี้แหละ
อ่า
เรามา ก็ตัวเบียร์เออใช่ฟองครับ bubble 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 ฟอง ฟองมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆครับยังขึ้นมาเรื่อยๆครับ เห็นละชัดเจน
คือตัว
ฟองยังมีเรื่อยๆครับ
ตัว เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะไอ ตัวฟองความซ่า carbonation ไหม
อืม
มันจะวิ่งเรื่อยๆอย่างที่เต้ยบอกครับมันจะขึ้นมาเรื่อยๆตลอดเวลาเลย
ครับ ใช่แล้วทีนี้เราก็มา ดม
ดมกันครับ
ถึงเวลาดมกลิ่นแล้วคุณดมไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้
ใช่ผมแอบดมไปแล้วแต่ผมรอดีทีเดียวอ่ะ
อ่า
คือ ส่วนตัวผมเลยเนี่ยกลิ่นแรกที่ผมได้เลยคือตามสไตล์ของแบบผมใช้คำว่า Weizen ดีกว่าจะได้ไม่งงกันเพราะวันนี้เรา กินเบียร์เยอรมันสไตล์ของ Weizen เนี่ยก็คือ มันจะหอมหอมหวานหวานๆครับมันจะมีกลิ่นหวานหวานขึ้นมาเตะจมูกก่อน
อืม
อืม
อืมถ้าฟรานซิคาเนอร์ ก็เป็น Weizen
ก็เป็น Weizen ครับแต่
อ่า
กลิ่นคล้ายๆกันนะแต่ผมเรื่องรสชาติเนี่ยผม เดี๋ยวขอลองชิมก่อนแล้วกัน
เหรอผมว่ากลิ่นตัวนี้จางกว่านะ ส่วนตัวผมว่ากลิ่นตัวนี้จางกว่าฟรานซิคาเนอร์ที่ผมเคยดื่มซึ่งเป็น Weizen
อืมอืม
ผมว่ากลิ่นจางกว่ากลิ่นตัวนั้นจะแบบแค่เปิดขวดกลิ่นฟรานซิคาเนอร์ก็จะแบบตีขึ้นมาตู้มหอมแล้วครับ
อืม
ตู้มระเบิด
ตูมเลย <laughs> อ่ะ
หรือว่าผมแบบกลิ่นมันจางเพราะผมไม่ได้โอเคงั้นผมขอยืมท่ารุ่นพี่มาคนหนึ่งแล้วกันนะ
แต่ เอาละ <laughs> เอาละไงเฮ้ย
<laughs> ผมขอยืมท่าพี่คือเดี๋ยวจะไปเดาเป็นคนไหนก็เดากันเองนะครับผม
จะดีเหรอเต้ยเอาเว้ยเอาทำแล้วเว้ย
ก็ยังบางเหมือนเดิม ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อ่ะ โทษครับพี่ โทษครับพี่
ก็นั่นแหละครับกลิ่นก็ยังบางๆหอมๆนั่นแหละ
อ่ะ อืมอ่ะมาอย่ารอช้าเลย
ชิมครับชนครับ
ชิมเถอะ โอ้ช อืม เดี๋ยวก่อน
ผมไม่พลาดอยู่แล้ว
นี่คุณสร้าง
มัน
signature ตัวเองแล้วเหรอ
มั้ง
อ่ะ ครับ
ก็คุณก้องก่อนเลยรสชาติเป็นอะไรยังไงครับ
เรื่องรสชาติอะผม อย่างแรกเลยที่ผมกินแล้วผมรู้สึกว่าพอกลืนไปแล้วเนี่ยความหวาน มันยังติดปลายลิ้นอยู่
อืม
แล้วก็เบียร์สไตล์นี้เรื่องความซ่านี้ไม่ต้องพูดถึงครับแทบจะไม่มีหรือไม่มีเลยดีกว่ามันไม่ซ่าแล้วก็
คุณเทียบกับลาเกอร์ป่ะคือถ้าเทียบกับลาเกอร์เนี่ยถ้าเทียบกับลาเกอร์บ้านเราที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือพวกสิงห์
เออใช่ใช่มัน ใช่ครับ อ่า
ขอโทษ
ฮะไม่แต่คือจะบอกว่าเออด้วยเบียร์สไตล์ Weizen หรือ wheat beer พวกเนี้ยคือความซ่ามันจะไม่มีครับมันไม่รู้ความรู้สึกผมนะคือมันไม่ซ่าเลย
อืม
แล้วก็ มีขมขมเล็กๆขมนิดเดียวอ่ะคือแทบ จะไม่ได้ความขมสักเท่าไหร่ อ่า
อืม ผมต้องชิมอีกครั้ง สังเกตว่าหน้าแดงกันแล้ว
<laughs>
อืม
อืม
ก็ ผม ลักษณะเป็น Weizen ผมว่ามันจางไปนิดนึงอ่ะ
อืม
คือมันเหมือนกับ
เบาเบาเบาไปในสำหรับ Weizen ใช่ไหมที่ถ้าเทียบกับ
ผม ส่วนตัวมาตรฐานผมว่าอย่างนั้นนะคือมันเหมือนกับอย่างนี้ฮะที่ผมบอกว่าเบาเกินนี่คือเหมือนกับว่า
อ่า อืม
รสชาติที่ว่าหวาน
อืม
ก็ไม่ได้หวานขนาดนั้น
อ่าครับครับใช่
ไอ้กลิ่นที่ว่าหอมก็ไม่ได้หอมขนาดนั้นแล้วมันเหมือนกับว่ามันก็ลงตัวเหมือนกันนิดๆนะตรงที่ว่า
อืม
ไอ้ด้วยการที่ว่ามันก็อะไรกันแบบ <laughs> ค่อยๆมากันบางๆเนี่ย
<laughs>
มันมาแตะกันเนี่ย
ฮะ
<coughs> มันเลยเหมือนกับว่า มันโอเคอ่ะมัน
อืมอืม
ดื่มง่าย
ใช่
มันหวานนะแต่ว่ามันไม่ได้หวานแบบเลี่ยนแบบ
เออเออ
มันไม่ได้หวานเลี่ยนอะไรแบบขนาดนั้นเลยอะฮะ
ฮะ คือมันผมว่ามันเป็นความหวานที่ทำให้ชวนน่าทาน
อืมอืมอืม
เออมันแบบเล็กๆแต่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบเออดื่มแล้วเหมือนกับชวนทำให้ดื่มต่อ
อ่าดื่มได้เรื่อยๆดีกว่า
อ่า ได้เรื่อยๆใช่ครับแต่ว่า ในเรื่องรสชาติ
ทำไมวันนี้ผม
เฮ้ยคุณเต้ยเดี๋ยวก่อน
ผมเลอแต่ผมเลอทักนะครับ
นั่นไงผมเล่นบ้างดีกว่าไหมเนี่ยอย่า
เฮ้ยของใครของมัน
ไม่ใช่ผมว่าอย่าดีกว่าเดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้ปกติคลิปเราก็ยาวอยู่แล้ว
โอเค โอเคต่อครับ
ต่อครับก็นั่นแหละก็เป็นเบียร์ที่ดื่มง่ายครับชวนให้ดื่ม แต่ พอคุณเต้ยพูดมาถ้าเทียบกับพวกตระกูล wheat ตัวอื่นก็ ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะว่า
มันไม่เลี่ยน
ว่ามัน ใช่มันไม่เลี่ยนแล้วก็รสชาติมันจะเหมือนกับ มาน้อยมาแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยจริงๆ คุณเล่นกล้องนี่หว่า ผมเล่นไงบ้างเนี่ย
โอเคก็รสชาติของคุณก้องว่าประมาณนั้นเนาะ ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับ พอดีมันถึงคิวผมแล้ว แล้วคุณก้องก็แย่งผมพูด ก็นั่นแหละฮะสรุปตามนั้นว่ามันเหมือนกับรสชาติมาแตะๆกันกลิ่นหวานนิดหน่อย รสชาติหวานนิดหน่อยมาแตะกันแต่ ครับ คือถ้ายึดโดยเอาหลักว่าความเป็นไวเซนเนี่ยผมว่าส่วนตัวผมนะ ผมว่าผิดหวัง ส่วนตัวผมนะผมว่าผิดหวัง เพราะว่า มันเหมือนกับรสชาติมันไม่สุดในทางของมัน
ใช่มันไม่ชัดป่ะ
มันไม่ชัดในทางของมันนะครับ
ทางใดทางหนึ่งของมันแบบ
ในตระกูลเบียร์ของมันดีกว่าถ้าเปรียบเทียบกับตระกูลเบียร์ตัวอื่นผมว่าตัวนี้ยังทำได้ไม่ชัดเท่าไหร่แต่มองว่าถ้า <coughs> ดื่มแล้วไม่เลี่ยน ดื่มได้เรื่อยๆแบบโอเคยังรู้สึกยิ้มที่ว่ามีขวดต่อไปหรือว่า ดื่มต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็โอเคครับผม
ครับใช่
โดยรวมรสชาติก็ <coughs> body ก็จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยบางเท่าไหร่ถือว่าอยู่ใน body ที่ค่อนข้างกลางๆลงมาทางบางๆครับ โดยรวมผมว่าผมมี ความคิดส่วนตัวกับเบียร์ตัวนี้เท่านี้แหละ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าไม่ประทับใจนะฮะแต่ว่าผมไม่รู้จะพูด อะไร <laughs> ต่อไปจริงๆ
คืออย่างที่คุณเต้ยบอกคือนี่คือการเปรียบเทียบให้ฟังกับไวเซนตัวอื่น
ใช่
ว่าตัวนี้คือ อาจจะค่อนข้างบาง กว่าที่คิดจริงๆเพราะว่าอย่างไวเซนหลายๆตัวเนี่ยที่เคยทานมันก็จะมีความ ผมว่ามันจะมีความโดดเด่นของตัวนั้นนั้นน่ะ ชัดไปเลยเช่นแบบกลิ่นหอมก็หอมหอมแบบหอมหอมมากๆไปเลยแบบ
หอมบ้านระเบิดอ่ะ
ใช่หรือว่าบางตัวมันจะมีความแบบเป็นไวเซนที่กินเข้าไปแล้วก็ยังแบบแน่นในปากก็มีไอแต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับทุกอย่างมันจะแบบลงมาแบบกลางๆอะครับแต่ถามว่า
ออกทาง drop ๆมาหน่อย
ใช่
drop จากกลางๆ
แต่ถามว่าแบบดื่มง่ายไหมดื่มง่ายมากดื่มง่ายเป็นเบียร์ที่ไม่ น่าจะดื่มได้เรื่อยๆครับไม่เลี่ยนอย่างที่บอกไม่เลี่ยนจริงๆ
ครับโอเคก็ สรุปกับเบียร์ไว้เท่านี้ครับเฮ้ยเราลืมเลย
ลืมเอ้ยอ๋อใช่
<laughs> จนจะจบคลิปแล้วขอขอบคุณ Beerology นะครับผม
ใช่ครับ
ที่เอื้อเฟื้อเบียร์ตัวนี้มาให้เรารีวิวมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม
ที่ CDC เฟส 2นะครับ
ใช่ แล้วก็หลายคนอาจสงสัยว่าตอนช่วง intro เพลงคือเพลงอะไร เพลงก็มีชื่อว่าเพลงกังนัมสไตล์แหละครับผมแต่ว่า
พิมพ์ภาษาไทยเนี่ยแหละใช่ไหม
โอ้แต่เขามีการันอะไรไม่รู้นะยุ่งเยอะเยอะมาก
เขามีตัวการันด้วยครับซึ่งเป็นของวงอ่ะคุณเต้ยลุยเลย
มันไม่ใช่วงผมอะเนี่ย
ไม่ก็ไม่ใช่ไงแต่ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้
ไม่ไหวแล้วตอนนี้หน้าแดงโอเคครับ
ไม่ได้
ก็คือเพลงชื่อว่าเพลงกังนัมสไตล์เป็นของวง ลูกทุ่งเดธ project ครับ
โอเคใช่ใช่
ลูกทุ่งเดธ project ครับแล้วเดี๋ยวยังไง สำหรับคนที่จะหาฟังเพลงนี้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างตรงช่อง description นะครับแล้วก็ รวมถึงผู้ที่เอื้อเฟื้อเบียร์ตัวนี้มาเช่นกันครับ beerology เราก็จะทิ้งเพจใน Facebook ไว้ให้ข้างล่างครับผมรวมถัง
รู้ถังอะไร
ไม่มีถังอะ <laughs> รวมถึงเบียร์ Erdinger หรืออะไรพวกนี้เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเพื่อเป็นความรู้ต่อไปให้ทุกท่านได้เปิดเข้าไปอ่านเปิดเข้าไปชมอะไรอย่างนี้กันครับผม รวมถึงลิงก์ beerbeast Society ด้วยครับยังไงกดไลค์กัน เยอะ
ๆนะครับ subscribe นะครับ
โอเคครับวันนี้ beerbeast ก็ขอลากันเท่านี้นะครับอย่างที่ผมทิ้งท้ายไว้ในทุกคลิปว่า เราดื่มเบียร์กัน สนุกสนุก
สนุก
ครับก็หาเบียร์ตัวที่ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็เจอนารีที่ชอบไม่ใช่
แล้วก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันผิดตั้งแต่ผมพูดแล้ว
แล้วก็
คือเบียร์แต่ละตัวมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า
ใช่ครับอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลย
ความชอบส่วนตัวอย่างผมอย่างเราบอกกันว่าตัวนี้
เพราะว่า จริงๆแล้ว เอาจริงๆเราสองคนเนี่ยก็ชอบเบียร์คนละแบบกันเลย
ใช่ก็คือ ขึ้นอยู่ความชอบของแต่ละคนครับผมเบียร์ตัวนี้อาจจะมีหลายคนบอกว่าดีแต่เราอาจจะไม่ชอบหรือเราอาจจะชอบ
คนเดียวที่จะให้คำตอบที่ดีที่สุดคือคุณครับ คุณต้องลองแล้วคุณก็ จะเป็นคนเดียวที่บอกได้ว่ามันดี
มันเหมาะ
สำหรับคุณ
มันเหมาะสำหรับคุณหรือเปล่า
ใช่ครับ
เท่านั้นเองครับ
ครับ
โอเควันนี้เราลากันก่อนครับกับ beerbeast Society ก็จะ 17-18 นาที
<laughs> สุดท้ายก็
โอเคครับเราก็ขอลากันตรงนี้เลยครับจนกว่าจะเจอกันคลิปหน้าครับผมตอนนี้เราลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ